สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับนี่คือแตงกวาในกล่อง นะครับทดลองปลูก ทุกคนดู มันเป็นลูกเห็นไหมฮะนะมันติดลูกแล้วเนี่ยเหมือนที่เขาว่าจริงๆว่ามันจะ <coughs> คือในนี้เขาจะมีปุ๋ยแล้วก็ สารอาหารเขานะครับเกิดทุกข้อตา นะครับนี่ นี่ก็มีลูกเล็กๆกำลังเกิดขึ้นนี่นี่นี่เห็นไหมฮะอยู่ยอดเนี่ยอันนี้ก็อยู่ตรงยอดนี้ อ่าน่าจะได้ผลนะ นะครับ <coughs> เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจ นะครับ วันนี้เราลง ขึ้นช่ายเอาขึ้นช่ายลอยน้ำปุ๋ยเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน นะครับ อยากจะบอกว่าชุดนี้เก็บไปแล้วใช่ไหมฮะ หนึ่งสองนี่ก็ได้กล่องกล่องละหนึ่งกิโล อันนี้คุณครูก็จะเติมน้ำไว้ใส่ ต้นกรีนคอสนะครับเนี่ย อันนี้ฟินเลกำลังโตเห็นไหมฮะฟินเล นี่ นะครับ ไอ้สลัดก็ไม่พอ อ่า มีสองสามเจ้าโทรมานะครับแล้วเราไม่มีสลัดขายก็เนื่องจากว่าในชุมชนของคุณครูนะครับเขาก็ไม่มีคนทำ นะครับมีน้องอีกหนึ่งคนทำก็ทำเฉพาะสลัดแล้วเขาจะปลูกเอ้ยเขาทำเฉพาะขึ้นช่ายแล้วทำเขาทำสลัดไม่ได้เพราะว่า เขาอยู่ใต้ร่มไม้นะครับพอปลูกปุ๊บ มันก็จะยืดถามว่าปลูกได้ได้แต่มันจะยืดมันไม่สวยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเติม อย่างถ้าจะปลูก สลัดนะครับเราก็จะเหลือน้ำไว้สัก ไม่ให้ไม่ให้เยอะแต่ด้วยความที่ต้นสลัดมันยังเป็นต้นเล็กอยู่นะครับ มันก็จะยังไม่มีรากอากาศเอามาดูต้น เรดบาตาเวียเนี่ยเลิศนี่คือรากอากาศของเขาเนี่ยทุกคนจะเห็นข้างบนเห็นไหมฮะซี่ๆเนี่ยข้างล่างๆเนี่ยจะเป็นรากที่ดูดสารอาหาร นะครับเราจะไม่ถ้าเขาขั้นถึงขั้นตอนนี้แล้วนะ เราก็จะเติมน้ำอยู่ประมาณนี้ครับ ให้สองข้อนิ้ว นะครับ คุณครูก็จะเติมไม่สูงไม่เต็ม ไม่เต็มกล่องนะครับแต่ถ้าเป็นขึ้นช่ายเอาเต็ม เต็มเปี่ยมเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ เรามีสามนะครับมีสามกล่องที่จะลงเนาะ อันนี้ก็จะเป็น อ่าสลัดแก้วนะครับ สัปดาห์นี้อากาศร้อนนะครับยังไม่ห่อเลยเริ่มแล้วละเริ่มแล้วเริ่มแล้ว นะครับชุดนี้ก็มีเจ้าของเรียบร้อย นะครับมีคนจองแล้วนะครับ นี่เก็บไปแล้ว ทั้งหมดกี่กล่องหกกล่องหกกิโลนะครับคุณครูเก็บขายไปแล้ว ฝั่งนี้อีกหกกิโล ไปละ เก็บเมื่อเช้านี้หนึ่งสองสามสี่แล้วก็เก็บบางส่วนอยู่ที่นี่ที่เหลือก็ วันนี้ส่งห้าโลเมื่อวานส่งแปดโลวันเอ้ยวันก่อนวันที่สิบสี่อ่ะสิบสี่ส่งแปดกิโลนะครับ วันนี้ก็เลยเก็บห้าโลไปส่งเขานะครับ ได้ได้กิโลละหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวก็จะเริ่มทยอยเก็บชุดนี้ไปเรื่อยๆแต่ว่าก็ให้เว้นสักวันสองวันก่อน เพราะขึ้นช่ายมันต้นเล็กครับต้นไม่ค่อยอวบไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ นะครับ อ่าด้วยความที่เขาถี่เกินเดี๋ยวเราจะเปิดดูกล่องก่อนนะถ้าน้ำในกล่องพร่องลงไปแล้วก็อาจจะเติมปุ๋ยเข้าไป นะครับก็หนึ่งสัปดาห์น่าจะได้เก็บพอดี นะครับ ชุดนี้ก็จะโตขึ้นเรื่อยๆ และฝั่งนู้นก็กำลังสวยงามเลยนะครับ อ่าสะระแหน่พาไปดูสะระแหน่ก่อนดีกว่าแล้วค่อยจะมาดูต้นผักที่เราลงเนาะ อ๋ออยากให้ดูนี่ นี่ต้นกล้าชุดนี้พร้อมลงแล้วล่ะครับเนี่ย นี่แหละเราจะลงกล่องแปด แปดกล่องนะครับแปดกล่องนะวันนี้อาจจะเป็นช่วงเย็นๆให้เขาได้ปรับตัว วันนี้ก็จัดสวนหย่อมตรงนี้ มีต้นขิงนะครับที่ไว้กินกับซุปหน่อไม้มะเขือม่วงแตงกวาชุดนี้ยังไม่ออกดอกเลย แต่มีแต่ต้นที่สมบูรณ์นี่ต้นนี้ เห็นไหมฮะเริ่มมีลูกเล็กแล้ว นะครับ แต่ว่าจะช้าหน่อยช้ากว่าที่อยู่ในกล่องนะครับ พันธุ์นี้เขาบอกว่ามีลูกลูกดก นะครับเดี๋ยวเราก็ปลูกไปเก็บฝั่งนู้นไปก็จะเหลือฝั่งนี้นะครับก็เป็นการ ด้วยธรรมชาติเนาะเลี้ยงด้วยธรรมชาติ สะระแหน่ยาวอีกแล้วมีหนอนด้วยนะนะ จะต้องไปกำจัดหนอนซะละนะครับ มีหนอนมากินเห็นไหมครับใบไม้นั่นคือหนอนนะ นี่นี่นี่ ดูซิมีหรือเปล่า นี่ไงฮะนี่ นี่แตกไปเลย นะครับ บีบนี่ตายละ อยู่ในนี้ นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละถ้ามีศัตรูสะระแหน่นะครับ เดี๋ยวเด็ดออกเลย นะครับอันนี้ก็เด็ดยอดเลย ให้แตกใหม่ นะครับอื่นๆไม่เห็นมี อันนี้ก็มีนี่มา เล็กๆนี่ก็มี นะครับเด็ดเลย นะครับ นู่นฝั่งนู้นสวยๆ mini cos นี่คุณครูติดตาข่าย ตาข่ายกัดนกนะครับก็ถือว่าใช้ได้ช่วยได้ นะครับระดับหนึ่ง ครับทำให้ผักเราสวย นะครับนี่สะระแหน่ ทุกคนสวยมาก นี่มีหนอนหรือเปล่า มีหนอน แมลงวันมันเข้าไป ขี้ใส่ ตัวคอสเนี่ยก็ เป็นอะไรที่หนอนชอบมากนะครับ อ่า จุดนี้นะครับ ที่จริงตั้งใจว่าจะทุบกำแพงฝั่งนี้แต่ทีนี้ช่างเขาบอกมันมีผักอยู่กลัวมันเศษอะไรมันตกมาใส่ผักมันจะตาย เราก็เลยไม่ได้ทุบเลยน่าเราน่าจะตัดสินใจทุบนะครับนี่ เพราะว่าแสงข้างในมันจ้า คุณครูอาจจะต้องได้ใช้สแลน นี่ฮะ นี่นี่ฝั่งเนี้ยมันจ้าบสะท้อนออกมา ก็ต้องเอาสแลนมาคลุมไว้ดีกว่าเนาะ รอกล่องอยู่ครับ ตอนนี้สั่งกล่องกล่องยังไม่มานะครับ นี่ ก็เริ่มทยอยทยอยเก็บแล้วครับ ทีนี้ชุดที่เราลงเนาะ อันนี้เราเมื่อวานนี้เราเราแบ่งไปไปลง ฝั่งโน้นแล้วนะครับ สิบห้าต้น เด็กๆก็กำลังโตนะครับ มันยาวกำลังพอกำลังลงพอดี อ่า โอ้โอ้ตายตาย เอาไปดูน้ำก็ดีกว่าเนาะ นู่นครับที่คุณครูลงไว้ นะครับ ลงไปแล้ว ลอยน้ำลึกนะครับ เพื่อให้ รากเขายาวๆ นี่คือ cos ที่จะไปลงนะครับ ไม่แน่ใจว่าไอ้มันเป็น green cos หรือเป็นมินินะชุดนี้ คาดว่าจะเป็นมินิพอดูรูปทรงแล้ว <laughs> น่าจะเป็น mini cos นะครับ แต่ถ้าเป็น cos ก็น่าจะโชคดี เพราะว่า นี่ครับพอรากเขายาวมาลอยน้ำลึกแบบนี้นะครับ เขาก็จะไปถึงปุ๋ยพอดี นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ลงกัน น่าจะเป็นพรุ่งนี้ ตอนเย็นๆของสลัดนะครับ แต่ขึ้นช่ายจะลงวันนี้ นะครับ เดี๋ยวเย็นวันนี้จะลงขึ้นช่ายเลย ขึ้นช่ายคุณครูไม่ค่อยได้ทิ้งน้ำไว้ละฮะ ไม่ได้ทิ้งน้ำไว้สองสามวันเหมือนเหมือนสลัดเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวส่วนนี้ก็จะทยอยโตขึ้นแล้วเราก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ลงแล้ว พอเก็บต้นปุ๊บคุณครูก็เอาน้ำทิ้งไว้คืนนึงก็ ลงเลยนะครับ นี่ก็คือสลัดที่กำลังโต มี red บัต red green อ่า red Batavia นะครับ มี mini cos มีอันนี้จะเป็น green oak นะครับ green oak กำลังแผ่แล้วก็จะกำลังจะ แตกกอนะครับ เดี๋ยวไปดูชุด มันจะมีชุดที่สวยๆอยู่ ชุดฝั่งนู้น เนี่ยลงได้ประมาณนี้แหละนะครับ อันนี้โตมากสวยนะ เอาไว้ทำแซนด์วิชนะครับ ถ้า ถึง กำหนดเก็บแล้วยังไม่มีคนเก็บก็คงจะต้องเอาแปรรูปไปเป็นพวกสลัดหรือเป็นส่วนใหญ่ทำสลัดมันยุ่งยากนะมันใช้วัตถุเยอะ คุณครูก็จะทำแซนด์วิชแซนด์วิชห่มผ้าอะไรเงี้ยฮะ ก็เพิ่มมูลค่าให้เขานะครับ เป็นเรียกว่าแปรรูปแล้วกัน ดูสลัดขึ้นช่ายฝั่งนู้นทุกคนเจอแดดหน่อยๆ สวยมากฝั่งนู้นจะเก็บพร้อมกันพึบเลยสามสิบกล่อง ถ้ากล่องละโลก็ได้ประมาณ สามพัน กว่าบาท ก็ถือว่าโอเคแล้วฮะนี่อยู่ประมาณที่ สองพัน กว่า สองพัน กว่าเอ่อยี่สิบสาม กล่อง ก็จะ ยี่สิบสาม โลก็ สองพันสามร้อย นะครับ เนี่ยเก็บอันนี้ก็ก็จะเก็บเขาสมบูรณ์ นะครับเขาสมบูรณ์ดี นะครับ อันนี้ก็เติมน้ำไว้ นะครับ เติมสลัดเสร็จครูก็จะมาเติมฝั่งนี้รอนะครับ แล้วก็ ข้อดีของการที่เราเพาะไว้ครับ มันมันก็จะได้ลงทันทีเลยนะครับ เราแต่ก่อนอาจจะซื้อเข้ามานะครับ เพราะว่ามันกล่องมันว่าง ทีนี้ ต้นกล้าที่เราเพาะมันโตไม่ทัน แต่ทีนี้เขาเริ่มโต มีอยู่สามแผ่นฟองน้ำก็น่าจะลงได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สิบห้า หก สามสิบหกหนึ่งเป็นเก้าสิบเก้าสิบก็อยู่หนึ่งแผ่นแผ่นหนึ่งจะเหลือหก หกหก หกฟองน้ำที่จะเหลือนะฮะถ้าอยู่ตรงนี้มีหกนะก็จะว่าหนึ่งแผ่น เดี๋ยวเก็บฝั่งนี้นี่ลงไปอีกสามสิบก็ครบพอดี นะครับก็จะได้ลงชุดนี้ การลงแบบ อ่า เอาแผ่นฟองน้ำลอยน้ำเลยกับการแยกออกมาทีละทีละตัวทีละตัวเนี่ยทีละหลุมทีละหลุมแบบนี้ครับแบบนี้จะโตเร็วเพราะว่าหนึ่งเขามีพื้นที่ในการเจริญเติบโตแล้วนะครับ ไอ อยู่ตรงแผ่นฟองน้ำอ่ะมันเบียดเสียดยัดเยียดกันมันก็จะยืดอย่างเดียวแต่ถ้าตัวนี้เขาจะเริ่มแตกกอให้เรา แตกกอให้นะครับ ในช่วงที่เราลงแบบนี้เราอาจถ้าหลุมไหนที่มันเยอะเราอาจจะถอนออกได้นะครับถอนออกได้ คำว่าเยอะคือยังไง แต่พอนี้คุณครูเริ่มชุดนี้คุณครูเริ่มไม่ให้ไม่ให้มีเยอะไง แต่เนี่ยแต่ถ้าเราเป็นแบบนี้ครับเขาจะต้นใหญ่เห็นไหม จะต้นใหญ่ แต่ถ้าใหญ่แบบเนี้ยเห็นไหมฮะมันจะเล็กมันถี่อันเนี้ยเราสามารถ ทำได้ตั้งแต่ตอนที่เราลงลงกล่องปลูกเลย ดึงออกด้วยดึงออกบ้างนะครับ แต่ถามว่าทำทำไมไม่ดึงเสียดาย <laughs> นะครับก็อยู่ประมาณที่คุณครูทำนี่แหละนะครับ แต่เราขอให้เขาได้อายุหกสิบวันนะครับทุกคน ถ้าหกสิบวันเนี่ยยังไงก็ต้นสูงต้นใหญ่แล้วก็ได้น้ำหนักดี นะครับแต่นี่คือ ด้วยเร่งเร้าของแม่ค้านะฮะเราก็เลย จะต้องเก็บนะครับ <laughs> เร่งตามเงินแล้วนะครับนี่คือเงินที่เราปลูกไว้ในน้ำ เขาก็กำลังเจริญเติบโตนะครับแต่ถ้า ฝั่งนู้นแตงกวาถ้าแตงกวาได้ผลดีนะคุณครูจะทำแตงกวาซื้อแบบกล่องมาปลูกแตงกวาสักยี่สิบกล่องอะไรเงี้ยยาวข้างหน้าเลยเติร์ด ไว้เป็นแบบให้ทุกคนได้มาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ ขึ้นช่ายเหมือนกันนะครับ สงสัยอะไรยังไง โทรมาได้แล้วหรือไลน์มาคุยกันนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปแหละนะครับโอเคมาดูวันนี้เนาะ ดูไว้เป็นแรงบันดาลใจถ้าใครอยากสนใจทำ มันมีอยู่ คือทำเลยแล้วเราจะรู้ผลลัพธ์ว่าเราจะรู้ว่าเราจะแก้ปัญหายังไงหาตลาดยังไงแต่ถ้าเราคิดเนี่ยอยากทำอยากทำนะครับมันก็จะเป็นเดี๋ยวหาข้อมูลก่อนมันไม่ได้เริ่มเริ่มลงมือลงมือ แต่ คุณครูยึด สามทอคือทำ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 ทันที <laughs> ทำทันทีนะครับพอทำปุ๊บเอามันโตแล้วเนี่ยจะทำยังไงก็หาตลาด ไปถามแม่ค้าในตลาดนะครับเราก็กล้าหน่อยแต่ คุณครูเนี่ยโชคดีคือมีพี่สาวไปตลาดอยู่แล้วเนาะเขาเป็นแม่ค้าขายกับข้าวเขาต้องไปซื้อวัตถุดิบอะไรก็รู้จักกับป้าในตลาดก็ถามให้เราก็เลยได้ไปส่งป้าที่ในตลาดด้วยแล้วก็อยู่ตลาดอยู่โคกศรีเนี่ยเขาก็ไปซื้อวัตถุดิบของเขาเขาก็ถามให้เราก็ได้ตลาดอีกนะครับ ก็เลยถือว่าโอเคนะครับ แต่ตอนนี้มีปัญหาอย่างเดียวคือเราผลิตให้ไม่ทันเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยชุดนี้หมดแล้วเก็บชุดนี้ก็จะเหลือชุดนู้นเห็นไหมฮะนี่นะครับ กี่กล่องอะแปดแปดหนึ่งแปดแปดสองหกแปดสามยี่สิบแปดสี่สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสองกล่องก็สามพันกว่าฝั่งนี้ก็สามพันได้หกพันแล้วนะฮะ ฝั่งนี้ก็ ประมาณสามพันเหมือนกันก็เก้าพันได้หมื่นแล้วฮะ ทำไมเราจะทำไม่ได้ปลูกผักให้ได้รายได้เดือนละหนึ่งหมื่นบาท นะครับเราก็เริ่มพอใช้พอเริ่มกำลังมันเยอะมากขึ้นกำลังซื้อมากขึ้นแล้วก็ครับเอาต้นเอากำไรที่เรา นี่แหละลงทุนไปเรื่อย คำว่าจุดคุ้มทุนไม่ได้คุ้มทุนครั้งแรกหรอกมันใช้ต้องใช้เวลาประมาณ อ่าสี่ถึงหกเดือนน่ะมันถึงจะคุ้มทุนหลังจากนั้นก็คือกำไรแล้วครับเราหักต้นทุนเฉพาะ อ่าปุ๋ยนะครับหักปุ๋ยหัก อ่า ฟองน้ำหักเมล็ดพันธุ์ส่วนกล่องโฟมเนี่ยมันอยู่ได้ยาวนานมากเพราะว่าอย่างชุดนี้เป็นปีสามปีแล้วแหละอยู่กับครูสามปีแล้วเราเก็บอย่างดี ไม่ให้โดนแสงโดนแดดพอพอหน้าร้อนที่มันปลูกไม่ได้สมัยนั้นเนาะ เราก็เก็บครับมันก็ใช้ได้ได้เยอะ ถ้าเราคิดอะไรล่ะเราเรียกว่าคิดเล็กคิดน้อยคิดมากว่าเดี๋ยวจะได้กำไรขาดทุนเราจะไม่ได้ทำอะไรมากนะครับเราทำไปก่อน นะครับ คุณครูมองว่ามันมันถือว่าโอเคเนาะมันมีรายได้หมุนเกือบไปทุกวันอ่ะ อ่าไม่เหมือนมันต่างกับเลี้ยงหมูนะฮะเลี้ยงหมูต้องรอเป็นสามเดือนสี่เดือนถึงจะได้เนาะแต่นี้ก็ใช้เวลาครับสองเดือน แต่พอสองเดือนแล้วทำเป็นวางแผนดีๆมันก็หมุนเวียนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ก่อนจากการก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง KruThan พาทำนะครับ เราหันมาปลูกผักแล้วนะก็ช่วยอ่า Subscribe แล้วก็ แชร์ก็ได้ครับหรือว่าส่งต่อให้กับเพื่อนๆนะครับหรือแนะนำให้เขามาติดตามคุณครูก็ได้นะครับมารับชมอะไรกันเยอะๆนะครับเป็นความรู้นะครับเป็นวิทยาทานให้กับหลายๆคนที่เขาอยากมีอาชีพนะครับผมโอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขึ้นช่ายสวยๆครับ